สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 11-17 เมษายน 2565 นะคะ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นวันหยุดต้องเดินทางนะคะ ใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ไม่ประมาทเป็นที่ตั้งนะคะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวเมถุน อาจจะมีเรื่องของความพยายามในบางสิ่งบางอย่างการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การจบลงการสิ้นสุดของบางสิ่งบางเรื่องปัญหาบางอย่างนะคะ หรือว่า แผนไหนที่ผิดพลาดนะคะ จะทิ้งไปมองหาแผนใหม่เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ การงานใครที่ยังทำงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ เปิดใจให้กว้างนะคะ พร้อมรับทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามานะคะ อันไหนที่ไม่ไหวจริงๆ อาจจะมียุบเลิกปิดกิจการไป หรือว่าตัดแผนการนั้นทิ้งไปนะคะ เดินหน้าในแผนใหม่ เริ่มต้นใหม่ บางรายถ้ามีคู่หุ้นส่วนนะคะ ก็ต้องดูเรื่องของความขัดแย้ง การเข้าใจผิดเรื่องของความผิดพลาดนะคะ ทำให้เรื่องบานปลาย เรื่องเอกสารสัญญาก็ต้องใช้ความรอบคอบให้มากเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายที่มากในช่วงนี้ ก็ให้ระมัดระวังการลงทุนก้อนโต หรือว่าธุรกิจที่ไม่แน่นอนนะคะ จะได้ไม่เสียใจภายหลัง บางรายเกี่ยวกับเรื่องของขโมยขึ้นบ้าน เงินทองหล่นหายนะคะ ความประมาทต่างๆ ต้องระวังเรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพโดยรวมนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของความประมาท หรือว่าสุขภาพอาจจะมีปวดหลังปวดเอว โรคเก่ากำเริบนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นที่จะเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ถ้าพบรักอาจจะเป็นแบบรักแรงเกลียดแรงแบบนั้นนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการเปิดใจคุยกันพูดคุยเคลียร์ปัญหานะคะ คู่ไหนที่ไม่ไหวจริงๆ อาจจะมีการเลิกลากันไปนะคะ หรือปรับความเข้าใจกันได้ดีได้ใหม่นะคะ ทำให้ความรักดีขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ